ณโอกาสต่อไปนี้ จะได้บรรยายธรรมะ เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม เพราะในสมัยปัจจุบันนี้ รู้สึกว่า มีผู้สนใจ ในการปฏิบัติธรรม เรื่องเกี่ยวกับการทำสมาธิภาวนามาก และทางก็แสวงหาครูบาอาจารย์ ที่จะให้คำแนะนำ หรือชี้แนวทางในการปฏิบัติ บางครั้ง ในการแสวงครูบาอาจารย์ผู้ให้ แนวแนะแนวทางปฏิบัตินั้น บางทีก็อาจผิดพลาด ซึ่งไม่ตรงกับหลักแห่งความเป็นจริง ตามแนวทางแห่งพระพุทธศาสนา แต่ก่อนอื่น ขอทำความเข้าใจกับบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายว่า สมาธิ คำว่าสมาธิคือความสงบจิตนั้น เป็นความจริง อย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อ มีการปฏิบัติแล้วผลเกิดขึ้น มีลักษณะคล้ายคลึงกัน และเหมือนกันหมดไม่มีแตกต่าง จะเป็นลัทธิศาสนาใดก็ตามหรือลัทธิพิธีการใดๆก็ตาม เมื่อมีการปฏิบัติเกี่ยวเนื่องกับการทำสมาธิ เมื่อทำให้จิตสงบลงไปจริงๆแล้ว เหมือนกันหมด จะเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ หรือศาสนาพุทธก็ตาม หรือแม้ลัทธิอื่นๆที่มีการทำสมาธิ เมื่อทำจิตให้สงบเป็นสมาธิลงไปได้ มีลักษณะอย่างเดียวกันหมดถ้าสมาธิแตกต่างกันสมาธิก็ไม่ใช่สัจธรรม ที่เรารู้สึกว่า สมาธิมีความแตกต่างกันนั้น เพราะเราไปยึดวิธีการมากเกินไป ดังนั้นสมาธิจึงเป็นกิริยาของจิต หรือจะว่าตามภาษาของชาวบ้านว่าเป็นกิริยาของใจ การทำสมาธิใครจะทำในท่ายืนก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้ หรือในบางลัทธิเขาสามารถที่จะเอาศีรษะผลักลงกับพื้น แล้วก็ชี้ฝาขึ้นอาขาขึ้นฟ้า ทำสมาธิอยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง เช่นพวกลัทธิ ชีเปลือยที่เขายังมีการปฏิบัติกันอยู่ในประเทศอินเดียในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้น <coughs> สมาธิตั้งแต่ระดับ ฌานขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่สี่ คือปฐมฌานทุติยฌานจตุตติยฌานจตุตถฌาน เป็นสมาธิสาธารณะทั่วไปทุกลัทธิที่มีการปฏิบัติสมาธิ สมาธิตั้งแต่ฌานที่หนึ่งถึงฌานขั้นที่สี่เป็นสมาธิขั้นปฐม ในเมื่อผู้ที่ทำสมาธิถึงฌานขั้นที่สี่แล้ว มีทางแยกไปตามลัทธิและความเข้าใจของแต่ละศาสดา ศาสดาในศาสนาพราหมณ์ เมื่อเขาทำจิตถึงฌานขั้นที่สี่ แล้วเขาก็ดำเนินจิตไปสู่อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะเดวสัญญานาสัญญายตนะ ไปสมาบัติแปด ทีนี้ผู้ทำสมาธิสำเร็จสมาบัติแปด ในเมื่อตายไปแล้วไปเกิดในพรหมโลก แต่ในลัทธิศาสนาพราหมณ์เขาถือว่านิพพานของเขาเหมือนกัน เพราะเขาไปกำหนดเอากันตรงที่ว่าในเมื่อจิตไปอยู่ในสมาบัติชั้นที่แปดคือเนวสัญญานาสัญญายตนะ ในเมื่อมองดูจิตภายในแล้วจะรู้สึกว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่มันเป็นของละเอียดจริงละเอียดจริงๆผู้ที่มีปัญญายังไม่ละเอียดเพียงพอ จึงเข้าใจว่า สมาบัติขั้นนี้เป็นพระนิพพานตามความเข้าใจของเขา แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่ ในตอนที่พระองค์ทรงบำเพ็ญเพื่อ สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้เคยศึกษาในลัทธิของศาสนาพราหมณ์มาก่อน จนสามารถทำจิตของพระองค์ให้บรรลุถึง สมาบัติขั้นสูงสุดคือเนวสัญญานาสัญญายตนะ ในตอนแรกๆพระองค์ก็คิดว่าพระองค์สำเร็จแล้วเหมือนกัน แต่เมื่อออกจากฌานสมาบัติขั้นนั้น มาสู่ภาวะความเป็นอยู่อย่างปัจจุบันนี้ อย่างเหมือนที่เรากำลังนั่งฟังเทศน์กันอยู่นี่ ในเมื่อตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส กายสัมผัสก็ยังรู้สึกว่ามีความยินดียินร้ายพอใจและไม่พอใจ พระองค์จึงเห็นว่า ถ้าหากสมาบัติขั้นสูงสุดของพราหมณ์ เป็นขั้นสำเร็จพระนิพพาน เมื่อออกจากสมาบัติมาแล้ว ความยินดียินร้ายซึ่งเป็นอาการของกิเลสย่อมไม่มี เมื่ออยู่ในสมาบัตินั้นเป็นอย่างไรออกจากสมาบัติมาแล้วกิเลสก็ย่อมไม่มี แต่นี่เมื่อเราออกจากสมาบัติมาแล้วมันยังมีความยินดียินร้ายอยู่ พระองค์จึงสันนิษฐานว่ายังไม่สำเร็จ จึงได้หันมาพิจารณา สภาวะธรรม หมายถึงกายกับใจของพระองค์เอง และพิจารณาความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของสภาวะธรรมทั้งปวง จนพระองค์สามารถรู้ข้อเท็จจริงว่าทุกสิ่งอย่างเป็นไปตามกฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติที่จะพึงเป็นไปของสภาวะธรรมนั้น ก็คือความปรากฏการขึ้นในเบื้องต้นทรงตัวอยู่ชั่วขณะหนึ่งในที่สุดต้องสลายตัว ในเมื่อสิ่งนั้นมีอันเป็นไปอยู่อย่างนั้น ใครจะพอใจก็ตามไม่พอใจก็ตาม จะห้ามก็ตามไม่ห้ามก็ตามกฎธรรมชาติอันนี้ย่อมเป็นไปตามกฎของความเป็นจริง ใครจะคัดค้านไม่ได้ ทีนี้กฎธรรมชาติที่เขาเป็นไปตามกฎความจริงของเขานั้น แล้วมันมาทำให้คนเราต้องเป็นทุกข์ได้อย่างไร ที่มาทำให้คนเราต้องเป็นทุกข์ได้ก็เพราะเหตุว่า เราไปฝืนกฎธรรมชาติ เพราะเรายังไม่รู้แจ้งเห็นจริง จึงไปนึกปรารถนาสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ตามความต้องการ เช่นความแก่ใครก็ไม่ชอบความเจ็บใครก็ไม่ชอบความตายใครก็ไม่ชอบ ความวิบัติต่างๆนานาใครๆก็ไม่ชอบ แต่เสร็จแล้วเขาก็เป็นไปตามกฎธรรมชาติของเขา ในเมื่อเรายังมีความยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจกิเลสด้วยอุปาทาน เราจะไปหักห้ามสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เป็นไปตามกฎธรรมชาติของเขานั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ถ้าหากเราไปฝืนเมื่อไหร่ความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นเมื่อนั้น เช่นความแก่เกิดขึ้นมาเราไม่อยากแก่เราก็ทุกข์ ความเจ็บมาถึงเราไม่อยากเจ็บเราก็ทุกข์หรือเจ็บแล้วอยากหายหายไม่ทันใจเราก็ทุกข์ ยิ่งความตายเข้ามาถึงแล้วเราก็ยิ่งทุกข์กันใหญ่ เพราะเรากลัวตาย ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเหตุว่าเราฝืนกฎของธรรมชาติ ทีนี้พระองค์มาพิจารณารู้ซึ้งเห็นจริงในกฎของธรรมชาติ จิตของพระองค์ยอมรับสภาพความเป็นจริงของกฎธรรมชาตินั้นๆอย่างซึ้งถึงจิตถึงใจ จนไม่สามารถที่จะถอนมาเป็น ไม่ยอมรับได้ ที่เรียกว่ายอมรับอย่างจริงๆแล้วไม่ยอมปฏิเสธอีกต่อไป พระองค์จึงได้บรรลุ ถึงซึ่งความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะความรู้จริงตามกฎของธรรมชาติ อันนี้เป็นเรื่องความเป็นมาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ในฐานะที่ท่านทั้งหลาย ก็เป็นผู้สนใจในการที่จะ ปฏิบัติธรรมพิจารณาธรรม ให้รู้แจ้งเห็นจริงตามกฎของธรรมชาติ อาตมาจึงจะนำหลักการ ในเบื้องต้นมาเสนอแนะพอเป็นแนวทางพิจารณา ให้ตามหลักอารักขกรรมฐานสี่ คือมีพุทธานุสติการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า แล้วก็มีการเจริญเมตตา มีอสุภกรรมฐานการพิจารณากายให้เห็นเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก มรณสติระลึกถึงความตายคือพิจารณาความตายของคนอื่นสัตว์อื่นและของตนเอง อันนี้เป็นอารักขกรรมฐาน เป็นกรรมฐานที่พุทธศาสนิกชนผู้ซึ่งตั้งใจปฏิบัติธรรมเพื่อรู้แจ้งเห็นจริงในธรรม ควรจะยึดถือหลัก ควรจะยึดถือเป็นหลักแห่งการปฏิบัติ พุทธานุสติการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าประการต้นนั้น ทำไมเราจึงระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า คำตอบก็คือว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมศาสดาของเรา นอกจากจะเป็นพระบรมศาสดาของเราแล้วพระองค์ยังเป็นบุคคลตัวอย่าง เป็นบุคคลตัวอย่างแห่งความเป็นผู้เสียสละ พระพุทธเจ้าเสียสละอะไรบ้าง อาตมาจะไม่นำมากล่าว และพระองค์เป็นบุคคลผู้เป็นตัวอย่างแห่งการละความชั่วประพฤติความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์สะอาด ซึ่งสรุปรวมลงในพระคุณอันใหญ่สามประการ คือหนึ่งพระปัญญาคุณ พระพุทธเจ้าเป็นผู้มีปัญญารู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองคือรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่ได้แต่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อันนี้เป็นพระปัญญาคุณ เป็นตัวอย่างแห่งบุคคลผู้มีปัญญาอันเลิศ พระพุทธเจ้าเป็นผู้มีพระกมลสันดานอันบริสุทธิ์สะอาดปราศจากกิเลสอาสวะน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวง กิเลสแม้เท่าธุลีไม่มีเหลือติดอยู่ในพระทัยของพระองค์แล้วพระองค์จึงเป็นผู้ถึงซึ่งความบริสุทธิ์สะอาดโดยสิ้นเชิง อันนี้พระองค์เป็นตัวอย่างแห่งบุคคลผู้มีความบริสุทธิ์ พระองค์เป็นผู้มีพระทัยประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ สู้สละความทุกข์ยากลำบากเหน็ดเหนื่อยส่วนพระองค์แสดงพระธรรมเทศนาโปรดเวไนยสัตว์ ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์จนกระทั่งให้บรรลุมรรคผลนิพพาน อันนี้เป็นตัวอย่างแห่งบุคคลผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมหากรุณาธิคุณนั้น แม้ว่าพระองค์จะทรงทราบว่าเวไนยสัตว์ผู้ควรรับพระธรรมเทศนาจะอยู่ใกล้ไกลสักปานใดก็ตาม ก็ทรงอุตส่าห์เสด็จไปเทศนาโปรดให้เขาตั้งอยู่ในมรรคผลนิพพาน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแห่งบุคคลผู้มีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ทีนี้ เราจะมาลำลึกถึงพระคุณของพระองค์ เพื่อจะน้อมเอาพระคุณนั้นๆเข้ามาอยู่ในจิตในใจของเราเราจะทำอย่างไร บัดนี้มาถึงวิธีการที่จะปฏิบัติกันแล้ว พระโบราณอาจารย์ท่านกล่าวว่า ผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรลุถึงความเป็นพุทธะในจิตในใจของตนเองนั้น เริ่มต้นด้วยวิธีการ คือการไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็เจริญเมตตา ซึ่งการไหว้พระสวดมนต์นั้นท่านทั้งหลายก็ย่อมเคยปฏิบัติกันอยู่แล้ว และการเจริญพรหมวิหารนั้นก็เข้าใจว่าคงกระทำเป็นกิจวัตรประจำวัน ทีนี้ตามแบบฉบับในเมื่อเราทำกิจในเบื้องต้นเสร็จแล้ว มานั่ง ขัดสมาธิเอาขาขวาวางทับขาซ้ายมือขวาวางทับมือซ้ายลงบนตัก ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น กำหนดรู้ลงที่จิตของเรา นึกในใจว่าพระพุทธเจ้าก็อยู่ในจิตพระธรรมก็อยู่ในจิตพระอริยสงฆ์ก็อยู่ในจิต แล้วก็นึกในใจว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ สามครั้งแล้วก็มากำหนดนึกสำรวมเอาคำเดียวคือพุทโธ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 ไว้ที่ใจ หรือบางท่านอาจจะนึกพุทพร้อมกับลมเข้าโธพร้อมกับลมออกก็ได้แล้วแต่สะดวก ทีนี้ถ้าหากว่าการนึกพุทพร้อมลมเข้าโธพร้อมลมออกนั้น จังหวะแห่งการหายใจอาจจะห่างไป จิตยังมีช่องว่างที่จะส่งกระแสออกไปในทางอื่นก็ให้ปล่อยลมหายใจเสีย แล้วให้นึกพุทโธเร็วๆเข้าพุทโธพุทโธพุทโธเร็วๆจนไม่มีช่องว่าง การนึกพุทโธในขณะที่เรานึกอยู่นั้นอย่าไปบังคับจิตเพียงแต่ให้รู้สึกว่าจิตของเราสัมผัสกับพุทโธไม่ขาดระยะ นึกอยู่อย่างนั้นแหละ และก็ไม่ต้องไปนึกว่าเมื่อไรจิตจะสงบเมื่อไรจิตจะสว่างเมื่อไรจะรู้เมื่อไรจะเห็น ไม่ต้องนึกทั้งนั้น รู้หรือไม่รู้เห็นหรือไม่เห็นสงบหรือไม่สงบเป็นเรื่องของจิตที่จะเป็นไปเอง ในเมื่อมีการนึกพุทโธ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 ไม่ขาด นึกอยู่อย่างนั้น ในเมื่อถึงการถึงเวลาพอสมควรแล้วจิตจะสงบลงไปเอง ในตอนแรกๆนี้ถ้าหากว่ามีอาการเคลิ้มๆเหมือนกับจะง่วงนอน นั่นก็แสดงว่าจิตกำลังเริ่มจะสงบลงไปแล้ว ให้เร่งบริกรรมภาวนาเข้าภาวนาเบาๆให้นึกพุทโธพุทโธพุทโธเบาๆอย่าให้มีอาการกดและข่ม ความรู้สึกหรือประสาทในร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งพยายามทำให้สบายที่สุดทั้งกายและใจ นึกอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึงว่าเวลาอันสมควร ทีนี้ถ้าหากว่าจิตมีอาการเคลิ้มๆลงไป คำนึกว่าพุทโธพุทโธซึ่งเรียกว่าบริกรรมภาวนานั้น เมื่อจิตมีอาการเคลิ้มลงไปเกิดสว่างขึ้นมาเพียงเล็กน้อย แล้วรู้สึกว่าคำว่าพุทโธจะหายไป ในเมื่อพุทโธหายไปเช่นนั้นแล้วให้ผู้ปฏิบัติกำหนดรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียว หรือมิฉะนั้นก็น้อมจิตไปสู่ลมหายใจเข้าหายใจออกกำหนดรู้ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกแทนคำว่าพุทโธ กำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจอย่างนั้น ในขณะที่จิตกับบริกรรมภาวนาก็ดีหรือจิตกับลมหายใจเข้าออกมีความสัมผัสกันโดยไม่ขาดระยะก็ดี บางทีอาจจะมีอาการ ตัวสั่นนิดๆก็อย่าไปสนใจ บางทีมีอาการกายเบาเหมือนจะลอยขึ้นก็อย่าไปสนใจ บางทีมีอาการคล้ายๆกับตัวสูงใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงหรือมีอาการใดๆที่ปรากฏในขณะนั้นก็ตาม ให้ท่านผู้ปฏิบัติกำหนดรู้ลงที่จิตกับลมหายใจเท่านั้นอย่าไปเอะใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็กำหนดรู้อยู่อย่างนั้นจนกว่าจิตจะค่อยสงบละเอียดลงไปทีละน้อยละน้อยแล้วลมหายใจจะค่อยจางหายไป ในที่สุดลมหายใจจะหายขาดไป เมื่อลมหายใจหายขาดไปแล้วกายที่ปรากฏอยู่ก็หายไปด้วย ในเมื่อกายหายไปแล้วจิตจะสงบนิ่งเด่น มีความสว่างไสวรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียว ร่างกายไม่ปรากฏแล้วในตอนนี้ลมหายใจก็หายไปหมดแล้ว ยังเหลือแต่จิตดวงเดียวล้วนๆสว่างไสวอยู่อย่างนั้น อันนี้เรียกว่าจิตถึงอัปปนาสมาธิ จิตถึงอัปปนาสมาธิในขั้นนี้ท่านเรียกว่าปฐมจิตปฐมวิญญาณมโนธาตุ เป็นแต่เพียงจิตสงบเข้าไปสู่สภาวะความเป็นเดิมของจิตที่ยังไม่ส่งกระแสออกมารับรู้อารมณ์ภายนอก แม้ว่าจิตในขั้นนี้จะยังใช้การอะไรไม่ได้ก็ตาม ให้ผู้ปฏิบัติพยายามเพียรพยายามทำให้ได้อย่างนี้บ่อยๆเข้า แล้วจิตจะค่อยเพิ่มพลังขึ้นมาเอง การหักทำสมาธิก็จะมีความคล่องแคล่วชำนิชำนาญ ในตอนนี้ถ้าหากท่านจะมีข้อสงสัยว่า เมื่อจิตสงบนิ่งลงเป็นอัปปนาสมาธิตนตัวไม่ปรากฏลมหายใจไม่ปรากฏ จิตก็จะไปติดอยู่ในสมถะไม่เกิดความรู้อันใดขึ้นมา บางท่านอาจจะสงสัยอย่างนี้ ความจริงนั้นเมื่อจิตอยู่ในอัปปนาสมาธิในขั้นนี้จิตย่อมไม่มีสิ่งรู้ไม่มีสิ่งเห็นมีแต่จิตดวงเดียวล้วนๆที่ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เท่านั้น อันนี้จิตอยู่ในขั้นสมถะย่อมไม่มีภูมิความรู้เกิดขึ้น ถ้าหากสมมติว่าผู้ปฏิบัติแล้วจิตเป็นอย่างนี้บ่อยๆแล้วจะเกิดปัญญาความรู้ขึ้นมาได้อย่างไร อันนี้เป็นปัญหาที่นักปฏิบัติจะต้องทำความเข้าใจ แต่อาตมาขอให้ข้อสังเกตว่า เมื่อจิตสงบนิ่งเป็นอัปปนาสมาธิในขั้นสมถะบ่อยๆเข้า ก็จะกลายเป็นพื้นฐานการสร้างความมั่นคงของจิต ในเมื่อจิตมีสมาธิอันมั่นคง สติก็ย่อมมีความมั่นคงขึ้นเป็นเงาตามตัว ทีนี้เมื่อจิตถอนออกมาจากความสงบนิ่งอย่างนี้ เมื่อเกิดความคิด ขึ้นมาเท่านั้น ถ้าจิตมีสติมีสมาธิมีพลังเพียงพอ จิตก็จะตามรู้ความคิดนั้นไป ความคิดเกิดขึ้นมาอย่างไรจิตก็จะรู้รู้รู้ตามรู้ไปเรื่อย นี่ปัญญามันจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้ ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัตินั้นเมื่อจิตถอนออกมาจากอัปปนาสมาธิแล้ว ก็เลิกจากการกำหนดจิตเลยทีเดียว ถ้าปล่อยทำอย่างนี้เรื่อยๆปัญญามันก็ไม่เกิด เพื่อจะให้ปัญญาเกิดเมื่อจิตถอนออกมาจากอัปปนาสมาธิพอมาเกิดความคิดขึ้นมาเท่านั้น ให้กำหนดตามรู้ความคิดนั้นไป อย่าไปปล่อยอย่าไปละโอกาส แม้ว่าจิตจะถอนออกมา โดยไม่มีพลังแห่งสมาธิเหลืออยู่ก็ตาม ให้กำหนดตามความคิดนั้นไปเรื่อยๆ จิตคิดอะไรขึ้นมาก็รู้คิดอะไรขึ้นมาก็รู้เพียงแต่รู้เฉยๆอย่าไปช่วยวิพากษ์วิจารณ์ใดๆทั้งสิ้น แล้วเมื่อปฏิบัติอย่างนี้ปัญญาของผู้ปฏิบัติจะค่อยเกิดขึ้นมาเอง เพราะสิ่งที่เรียกว่าปัญญานั้น ก็หมายถึงความคิดที่ เราเคยคิดแล้วมันทำความวุ่นวายให้เราเมื่อก่อนนั่นเอง แต่เมื่อเราผ่านการทำสมาธิบ่อยๆเข้าจนจิตมีพลังสมาธิมีพลังแห่งสติมั่นคง ความคิดที่วุ่นวายทั้งหลายเมื่อก่อนนั้นจะกลายเป็นเครื่องรู้ของจิตจะเป็นเครื่องระลึกของสติ เป็นฐานที่ตั้งของจิตเป็นฐานที่ตั้งของสติ เมื่อผู้ปฏิบัติตั้งใจกำหนดตามรู้ความคิดของตนเองที่เกิดขึ้นนั้นโดยไม่ปล่อย โอกาสให้ผ่านไปเฉยๆในเมื่อจิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึก จะทำให้สติตัวนี้มีพลังแก่กล้าขึ้นเป็นมหาสติ ในเมื่อสติตัวนี้มีพลังแก่กล้าขึ้นเป็นมหาสติ สติตัวนี้จะกลายเป็นสตินทรีย์ เรียกว่าสติเป็นอินทรีย์เป็นใหญ่ในธรรมทั้งปวง เมื่อมีความคิดอันใดเกิดขึ้นเพราะอาศัยสติเป็นใหญ่นั่นเองสติจะคอยจ้องมอง ตามระยะแห่งความคิดไปเรื่อย ทีนี้ความคิดที่เกิดขึ้นและสติเป็นผู้คอยควบคุมอยู่นั้น ในเมื่อจิตคิดอะไรขึ้นมาจะมีอาการสักแต่ว่าคิด คิดแล้วก็ปล่อยวางไป ไม่ยึดถือในสิ่งใดๆทั้งสิ้น และในโอกาสต่อไปนอกจากเวลาที่เราตั้งใจปฏิบัติด้วยการนั่งสมาธิหลับหูหลับตา เวลาเราไปทำงานทำการสติตัวนี้จะกลายเป็นอุปกรณ์แห่งการทำงานได้เป็นอย่างดี เพราะผู้ภาวนานั้น จะถือว่างานในหน้าที่ของเรานั้นเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ต่อไปแม้ว่าการยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเราทำสติตามรู้อยู่ตลอดเวลา ในเมื่อเป็นเช่นนั้นการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติสมาธิของเราก็มีได้ตลอดเวลา นี่คือผลที่จะพึงเกิดขึ้นจากการบริกรรมภาวนา จึงอยู่ในเมื่อเราพูดกันตามหลักวิชา พุทธานุสติเป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐาน ทีนี้บางท่านกล่าวว่าการภาวนาพุทโธนั้นจิตสงบลงได้เพียงแค่สมถกรรมฐานเท่านั้น แต่โดยข้อเท็จจริงที่ได้ทดสอบกันมาแล้ว การบริกรรมภาวนาทุกอย่างจิตสงบลงไปเพียงแค่อุปจารสมาธิ คำบริกรรมภาวนานั้นหายไป ในเมื่อคำบริกรรมภาวนาหายไปผู้ฉลาดในการปฏิบัติมีทางที่จะพึงปฏิบัติได้ในสองแง่ แง่หนึ่งน้อมเอาจิตนั้น ไปเพ่งพิจารณาอาการ32คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้น พิจารณาไปในแง่แห่ง อสุภะคือความไม่สวยไม่งาม ปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกทั้งปัจจุบัน ทั้งที่ถึงแก่ความตายไปแล้ว โดยน้อมนึกพิจารณาเอาว่าผมก็เป็นของปฏิกูลขนก็เป็นของปฏิกูล เล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกก็เป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกเป็นอุบายที่ให้จิตใจของเราน้อมเชื่อลงไปว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆพิจารณาทบทวนอยู่อย่างนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกท่านทั้งหลายเคยเรียนวิชาแพทย์มาแล้ว การพิจารณาอสุภกรรมฐานนี่เป็นของง่าย ที่ว่าให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนั้น ตามหลักของอาการ32หรือกายคตาสติ อันนี้ท่านเขียนไว้เป็นตำรับตำรา ท่านผู้ใดสมัครใจที่จะพิจารณาอสุภกรรมฐาน ท่านอาจจะน้อมนึกถึงอดีต ที่ท่านเคยเรียนวิชาแพทย์มา ท่านเคยผ่าศพมาพิสูจน์ ผ่าตับไตไส้พุงอะไรต่างๆที่มีอยู่ในกายของมนุษย์นี้ที่ท่านหยิบมาด้วยมือแล้วก็ดูด้วยตารู้ด้วยใจ น้อมเอาอดีตสัญญาอันนั้นแหละมาพิจารณาเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน ซึ่งบางท่านเคยแนะนำให้พิจารณาอสุภกรรมฐาน ท่านก็บอกว่าหลับตาลงเดี๋ยวนี้ก็มองเห็นเดี๋ยวนี้เพราะว่าเคยเล่นมาจนแหลกละเอียดมาแล้ว แต่อันนั้นมันเป็นเรื่องสัญญา ทีนี้เราเอาเรื่องสัญญาอดีตของเราที่เคยเรียนผ่านมานั่นแหละมาพิจารณาเป็นอารมณ์กรรมฐาน พิจารณาไปเช่นอย่างสมมติว่าเราอาจจะพิจารณาว่า หัวใจ มีลักษณะอย่างไรมีหน้าที่อย่างไร ตามที่ท่านเคยเรียนมานั่นแหละเพ่งลงไปให้มันมองเห็นด้วยจิตด้วยใจกันจริงๆในตอนแรกๆนี่เราอาศัยสัญญาที่เคยเรียนมานั้นน้อมนึกเป็นแนวทางเอาไว้ก่อน